มากๆนะครับเพชรพิเชษฐ์ แล้วก็เรียนแจ้งโปรแกรมนะครับของสัปดาห์นี้นะครับรายการมวยไทย 5 ยกนัดดีมากๆที่ทางกลุ่มเพชรยินดีร่วมกับ True4U ช่อง 24 ถ่ายทอดสดครับวันพฤหัสบดีเนี่ยศึกเพชรยินดีก็ตามโปรแกรมเดิมเลยครับถ่ายทอดสด 6 โมงเย็นเป็นต้นไปจากเวทีมวยราชดำเนินครับ ถัดมา 1 วันครับวันศุกร์อันนี้พิเศษครับเพราะว่าจะขยับเวลาขึ้นมานะครับเป็นบ่าย2โมง2โมง35เหมือนอย่างวันนี้แหละครับบ่าย2โมง35และที่สำคัญครับเป็นนัดใหญ่ครับนัดใหญ่ birthday เสี่ยเนานะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับมารับประทานอาหารเที่ยงกันก่อนได้เลยครับมีอาหารออกร้านนี่เยอะแยะมากมายเลยครับนัดฉลองวันเกิดของเสี่ยเนานะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ศุกร์นี้แล้วก็ขยับเวลาครับเป็นบ่าย2โมง35เรียนเชิญทุกๆท่านครับมารับประทานอาหารกลางวันกันก่อนเลยครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับถือว่าเป็น super big fight อีกหนึ่งนัดอัพหัวมาศอกใครจะโดนก่อนกันนะครับยกนี้ยก3นะครับบัวแก้ว MC77 ตีไปเพชรพิเชษเด้งคืนมาครับแม่คู่นี้ไม่มีใครยอมใครมีใครเขย่าก่อนตีด้วยเพชรพิเชษครับ
เอาไฟแดงไงบัวแก้วน้ำเงินเพชรพิเชษเอาเขย่าขย่าขวดก่อนรินยาเอาใครจะกินยาต้องเขย่าขวดก่อนเอามาเลยล็อกไว้บัวแก้วล็อกหมาแผ่นหลังโอ้ล้มทับหนังสือพิมพ์เลยจริงๆเลยเอาล็อกไว้ตีไปเอาแหมกรรมการแยกติดเชือกก่อน
โอ้โหอ่ะนี่ครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวบอกออกมาสู้กันกลางเวที โอ้โหนี่ครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ เนี่ยถือว่าซุ้มมาตรฐานทั้งคู่ครับฝ่ายแดงพี่อึ่งกับคุณแม็ก MC77 ดูแลครับพี่อึ่งอุบล น้ำเงินมาดามจิ้วมาดามจิ้วกับเสียประมวลสุทธิหจกกรุ๊ปกรุ๊ปเอานี่ครับมาวงในใครดีกว่ากันคุณดอท
ตอนนี้บรรเลงเพลงเข่าแม่แต่ว่ามีเหลี่ยมครับบัวแก้วที่ซ้อมอยู่โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับกางเกงสีแดงครับน่าหมัดไปน้ำเงินนี่ลูกเจ้าแม่ไซทองครับค่ายใหญ่ยี่ห้อดังเอาไม่มีศอกว่าลอยหน้าลอยตาลอยตาไม่ได้นะครับบัวแก้วเพชรพิเชษตอนนี้งัดศอกมาใช้แล้วครับ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยมันมวยไทยมันต้องดูเดือดอย่างนี้อ้าวบัวแก้วแดงน้ำเงินเพชรพิเชษมาดูขยับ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 เอาใส่ซิใส่ซิเอาขวาไปเอาบัวแก้วอย่ารอช้าอย่ารอช้าช้าไม่ได้เอาฟันหมัด 1-2ไปหมัดไปหมัดไปลุย
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมายก3มาผ่านมา2นาทีกว่าๆดูครับมาต่างคนต่างแรงนี่ครับเร่งแล้วครับโชว์ผลงานให้เข้าตาท่านกรรมการด้านล่าง3ท่านขยับซอย กรรมการพงษ์พัฒน์แยกออกมาก่อน
ว่าบีบหัวใจครับเชื่อว่าแฟนบอลมวยที่ติดตามอยู่ทางช่อง True for You นี่มาบิดไปบิดมาบิดเป็นมอไซค์แข้งขวาไปขวาคืนมา ของฟรีไม่มีครับบัวแก้วกับเพชรพิเชษยกนี้ยก3ในช่วงท้ายๆครับเหลืออีก15วิเอาเบิ้ลแข้งหมัดสวนไปเลยครับ
โอ้โหต่อยอะไรกันเนี่ยไม่มียักษ์ไม่มียักษ์เอามาเพชรพิเชษเอาบัวแก้วขยับมาขยับมาเอากลางมือไว้เลยเอา ปลายยกปลายยก ซ้ายโอ้ดีว่าแม่โชงอ่อนไปนิดเดียวไม่งั้นก้านคอพักก่อน
16นะครับ16คู่มวยดีครับ16คู่มวยดีในวันศุกร์นี้ครับศึกป.พงสว่างบวกเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์ส่วนนัดใหญ่ครับนัดใหญ่ปีหน้ามวยเงินแสนครับข้างครับเด็ดขาดเด็ดขาดมัจจุราชโอ้โหเฉียบขาดอย่างนี้มา
โอ้โห แต่ละคนแต่ละยังอยู่นะ
ยังอยู่
ยังต่อยนะยังต่อยนะ
ปีหน้า ปีหน้าครับ
ชั่วโมงนี้จะตุแรงด้วยนะครับตามกันต่อครับยกนี้ยก4บัวแก้วกับเพชรพิเชษยังเน้นหนักกันที่ในครับถ้าใกล้เชือกถ้าตีกันไม่ได้กรรมการพงษ์วัดงัดออกมาสู้กันกลางเวทีครับ
เอาแม่ไม่ เราใจอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้มวยไทยมันต้องอย่างนี้ปรามก็ต้องตีนี่เอาบัวแก้วลากแล้วลากแล้วลากแล้วลากเลยเอาเพชรพิเชษกอดล่างทำไมเอากรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับยก4ครับโอ้โห1 2 3ว่าเข้มข้นแต่ดูยกนี้ครับบัวแก้วไม่สนครับดับเครื่องชนอุตว่าเนี่ยครับเพชรพิเชษ นายเกาะ สู้แขนไล่แขนเอาแขนใครอยู่บน โอ้โหซ้ายไป เดี๋ยวดูซ้ายแดงบ้างนายจับนี่ครับหาเรื่องชวนทะเลาะขยับเสียบ กรรมการพงษ์พัฒน์แกะออกมา
ยกนี้นี่เร้าใจหนักเลยครับเดินวิ่งแล้ววิ่งแล้วถีบมาต้องระวังหมัดเพชรพิเชษมีหมัดเอาตีไปสอดแขนหิ้วแล้วขึ้นคอตี เอาตีได้ไหมตีได้ไหมแหมกรรมการแยกเห็นว่ามันติดเชือกติดมุมแยกมาสู้กันต่อครับ
นี่เลยครับแม่รุ่นใหญ่ๆต้องต่อยกันมันโอ้ถีบฟันเลยทีเดียวปักเสาไปโอ้โห ดีเฮงเฮงยังไม่โดนนับเฮง
โอ้โหมาพลาดนิดเดียวย่อเฉยๆย่อเฉยๆครับโอ้โห นี่ครับอย่างที่แจ้งไว้ครับเพชรพิเชษมีอาวุธลับนะครับ ดูครับว่าทัลเลอร์ทาร่าเดินเข้าไปนี่ทำท่าจะยุ่งเหมือนกันนะคุณน็อต
แม่ลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรพิเชษนี่อาวุธแกค่อนข้างจะรุนแรงเลยครับ บัวแก้วเอาคือโอ้งัดศอกคืนมาเอาฟันคืนไปยัดเข่ามาเอาขวางไว้ขวางไว้ยัดมาศอกไปเอาละครับในช่วงท้ายๆปลายยกสี่มาจะลูกขวางนี่แหละครับ
โอ้โหดูเดายากมากเลยอ่ะฝ่ายแดงบัวแก้วนะครับน้ำเงินเพชรพิเชษอ่อนนอกแข็งในนะอ้าวดูคงเข่งคงเข่งคงเข่งเดี๋ยวดูอาวุธเดี๋ยวดูอาวุธน้ำเงินเอาฟันมาก่อนอ้าวบัวแก้วตะลุยตะลุยหิ้วมายังตีไม่ถนัด
โอ้โห นี่ครับ True4U ช่อง 24 ครับกีฬาสดบันเทิงดีครับครบทุกรสชาติเลยครับ มาตอนนี้ดูมวยมันสนั่นเมืองครับจบแล้วมีฟุตบอลโลกอีก2คู่นะครับให้แฟนๆได้รับชมกันครับ True4U ช่อง 24 นี่ครับระดับโลกทั้งนั้นมวยไทยของเรานี่ก็สุดๆครับมวยมันสนั่นเมือง
อ้าวยังฟันกันอยู่นะครับแต่เลือดมาแล้วครับไม่รู้ว่าเลือดใครครับแต่เลือดมาแล้วแน่นอนครับอ้าวแข้งไปหมัดมาแม่น่าจะมาจากบัวแก้วครับบริเวณศีรษะด้านซ้ายนี่แหละครับหมัดวงในมาหมดยก4ก่อนครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
โอ้โหตามกันต่อครับยกสุดท้ายครับรองคู่เอกฝ่ายแดงบัวแก้ว MC77 น้ำเงินเพชรพิเชษฐ์หจก.กรุ๊ปสุทธิ โอ้โหนี่ครับมาต้องเดินเร็วขึ้นอีกครับฝ่ายแดงแต่แกไปพลาดโดนศอกสุดครับแต่ว่า ก็ยังพอมีโอกาสครับอีก2นาทีครึ่ง
เอาแหมน้ำเงินนี่แกต่อยโอ้ยดูแกอ่อนนะครับแต่ว่าอ่อนนอกแข็งในนะแกทรงคล้ายใครรู้ไหมเนี่ยเหมือนกับสารนิพิชิตเกรียงไกรเลยอ่ะ
โอ้เสือเพ่น
นี่มวยซ้ายอย่างนี้แหละครับไอ้เสือเพ่นไอ้เสือเพ่นนี่เอาบัวแก้วเป็นฝ่ายไล่ตลอดเลยนะครับแม่แต่ว่าแกช้ากว่ากิ๊กหนึ่งอ่ะโดนก่อนทุกทีอ่ะ
ครับ
อ่ะเกร็งหมัดเอ้าเกร็งหมัดไปแล้วนะครับบัวแก้วโดนไม่โดนครับพี่อึ่งอุบลสั่งต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วครับแม่จะไปตีเข่าทันไม่ทันแล้วครับต้องมีอาวุธหนักอาวุธคมๆมาแล้วครับ
นี่ครับแดงแดงบัวแก้วสุรินทร์ครับน้ำเงินเพชรพิเชษฐ์ชัยภูมิ ไม่ต้องสนอะไรครับตอนนี้สวมหัวใจพี่อึ่งอุบลอย่างเดียวครับ นี่ครับมากำปั้นศอก แต่ว่าดูครับเพชรพิเชษฐ์โอ้โหไม่มีประมาทเลยครับระบบป้องกันตัวมาหมวกกันน็อกสูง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 
เอาเสียออสนะครับเสียออสดูด้วยเอาดูมาเดี๋ยวมีอาชีพมาจากทางบ้านดูเอาไม่โอ้โหแกซ้ายแกเร็วเหลือเกินนะครับสุดท้ายก็ชมนี่ ดร.อภิชาก็ลุ้นเอารัดปีกเลยรัดนอกเลยรัดเลย
โอ้โหภาคนี้ของเพชรพิเชษครับ ลูกศิษย์ของมาดามจิ้วแล้วก็เสียประมวลสุทธินี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ บิ๊กวันตัวบัลเริ่มครับเจอฟันศอกนี่โอ้โหเลือดท่วมจอเลยวันนั้น เวลาเหลืออีก1นาทีกับอีก10วินะครับให้บัวแก้วนี่ได้ลุ้นโชคครับลุ้นโชคครับแหมถ้าหมัดศอกเปี้ยงโดนเต็มๆนี่อะไรก็เป็นไปได้นะครับ
หลายแสนนะคุณออสอัดฉีดมาหลายแสนนะตอนนี้มาอยู่ที่บัวแก้วแล้วครับอีก1นาทีทำได้ไหม6 1นาที1นาทีกับเงินหลายแสนต้องเร่งเต็มเกียร์แล้วครับบัวแก้วไฟแดง
แม่โอ้โห นะ มาดูเพชรพิเชษนะครับดูซ้ายดูซ้าย แม่อะไรๆก็ดูดีไปหมดนะ เพราะว่าไม่พลาดสักอย่างหนึ่งกันแล้วนี่สวมหมวกปกป้องกันนอกแล้วนะครับเอา เอาศอกลูกเดียวก็หมัดศอกลูกเดียวก็หมัด
ก็โดนเหมือนกันนะครับโดนนะครับ เอาแม่ อย่าประมาทนะครับหมัดมวยครับเปี้ยงเดียวนี่เอาเปี้ยงเปี้ยงเอาโดนไม่โดนครับหน้าสะบัดไปเหมือนกันนะครับเพชรพิเชษเอาฟันไปฟันไปครับเวลายังเหลือฟันไปฟันไป
เลือดเลือดเลือดมาแล้วมาโดนด้วยนะครับ <laughs> ตาเตอร์นี่ปลิหมดแล้วครับเพชรพิเชษโอ้โหคุมอยู่ไหมอีกประมาณ10 วิ10 วิ10 วิเปียงปังขึ้นมา กองเชียร์บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหแต่ว่านี่ครับ โอ้โหเวลามันงวดลงมาทุกที โอ้โห อ้าวหมดยกไปแล้วครับเมื่อกี้ลื่นลื่นลื่นไม่มีอะไรครับ
แม่ โอ้โหแกต่อยมีลูกขำด้วยนะโอ้โหนี่แหละครับ นี่ เราใจทางบ้านด้วยแล้วก็แฟนมวยในสนามด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
มีอีกสักนาทีหนึ่งนี่แม่น่าจะได้บิดหลายอีกหลายชุดเลยครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
โอ้โหนี่ครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวเดินไปรับใบให้คะแนนครับ หันไปที่มุมน้ำเงินครับมุมน้ำเงินเพชรพิเชษฐ์หจก.กรุ๊ปสุทธิผู้วันนี้ชนะคะแนนบัวแก้ว MC77 แบบสุดมันเลยครับ